การประปาส่วนภูมิภาคสาขาบางคล้า เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ โดยเปิดรับชำระค่าน้ำประปาตั้งแต่เวลา 7:30 น.ถึง 16:30 น.ทุกจุดบริการไม่หยุดพักกลางวัน ครอบคลุมพื้นที่ 9 อำเภอ 51 ตำบล โดยปัจจุบันมีผู้ใช้น้ำจำนวน 66,834 ราย มีทำเลที่ตั้งสะดวกต่อการเดินทาง มีป้ายบอกทางเป็นระยะ และมีรถขนส่งสาธารณะวิ่งผ่านไว้คอยอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า การประปาส่วนภูมิภาคสาขาบางคล้า จัดพื้นที่ให้บริการและสิ่งอำนวยความสะดวก โดยคำนึงถึงความสะดวกต่อผู้รับบริการทุกกลุ่ม มีพื้นที่เพียงพอต่อการเข้ารับบริการ และรวมไปถึงผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษในจุดที่สำคัญหรืออันตราย เราได้ออกแบบและติดป้ายแจ้งเตือนให้เห็นอย่างชัดเจน และมีป้ายบอกทางตำแหน่งการให้บริการทั้งภายในและภายนอกสำนักงาน โดยคำนึงถึงความสะดวกสบายของผู้รับบริการ อีกทั้ง เรายังให้ความสำคัญกับความสวยงามและความทันสมัยของสถานที่ เพื่อให้ประชาชนรู้สึกโล่งโปร่งสบาย เมื่อมาใช้บริการ มีการออกแบบขนาดและพื้นที่ใช้งานสะดวกต่อการเอื้อมจับและปลอดภัย จัดให้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอ เราจัดให้มีระบบประเมินความพึงพอใจ เพื่อนำผลการประเมินมาใช้ในการปรับปรุงคุณภาพการให้บริการอย่างต่อเนื่อง จัดให้มีระบบคิวเพื่อให้เป็นการบริการอย่างเป็นธรรมในทุกจุดบริการ มีจุดแรกรับที่จะคอยอำนวยความสะดวกให้กับผู้รับบริการ และมีจุดบริการช่องทางพิเศษ ในปี 2567 การประปาส่วนภูมิภาคสาขาบางคล้า ได้สำรวจความพึงพอใจของลูกค้า และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียโดยสถาบันวิจัย และให้คำปรึกษาแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เป็นผู้ออกแบบและจัดเก็บแบบสอบถามด้วยวิธีสุ่มตัวอย่างหลักสถิติทาโร่ยามาเนะจำนวน 400 ตัวอย่างได้รับคะแนนจากการสำรวจ ในภาพรวมเท่ากับ 4.308 คะแนน และด้านการบริการ 4.259 คะแนน จากคะแนนเต็ม 5 นอกจากนั้นเราให้ความสำคัญกับพื้นที่สีเขียวบริเวณโดยรอบและภายในสำนักงาน เพื่อให้ความรู้สึกร่มรื่น สวยงามสำหรับผู้มาใช้บริการ ซึ่งจะมีจุดพักคอย 2 จุดบริการเพื่อรองรับลูกค้าที่เข้าใช้บริการ การประปาส่วนภูมิภาคสาขาบางคล้าได้ส่งเสริมให้มีการใช้พลังงานทดแทน โดยการนำพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้ทดแทนพลังงานไฟฟ้าอย่างต่อเนื่อง มีการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมให้มีการคัดแยกขยะเพื่อการจัดการอย่างเหมาะสม โดยนำรายได้จากจัดการขยะนำมาเป็นค่าอาหารให้กับพนักงานเวลาทำกิจกรรมนอกสถานที่ และนำไปบริจาคให้มูลนิธิอื่น ๆ อีกทั้งยังมีกิจกรรมที่ส่งเสริมให้พนักงานเข้ามามีส่วนร่วม เช่น การเก็บเศษแม็กที่ใช้บริจาคทำไม้เท้าผู้พิการ และการลดการใช้แก้วน้ำพลาสติก โฟม และหันมาใช้แก้วเก็บอุณหภูมิแทน เรากำหนดให้พื้นที่สำนักงานทั้งหมดเป็นเขตปลอดบุหรี่ โดยได้มีการกำหนดพื้นที่สูบบุหรี่ให้อยู่ห่างจากสำนักงานในระยะห่างที่เหมาะสม มีห้องน้ำและอุปกรณ์ของใช้ที่ถูกสุขลักษณะทั้งภายในและภายนอกสำนักงานที่คำนึงถึงผู้พิการด้วย กำหนดให้มีการทำความสะอาดเป็นช่วงเวลา และมีผู้รับผิดชอบในการตรวจความสะอาด นอกจากนั้นเรายังได้มีการจัดลำดับขั้นตอนที่ง่ายต่อการใช้บริการ เพื่อให้ผู้รับบริการได้รับความสะดวกสูงสุด มีแผนผังภาพแสดงขั้นตอนและระยะเวลาตามขั้นตอนอย่างชัดเจน โดยมีการแยกจุดบริการตามประเภทของงาน ซึ่งการประปาส่วนภูมิภาคสาขาบางคล้ามีช่องทางการให้บริการบนสำนักงานทั้งหมด 6 จุดบริการ และจุดบริการไดทรูอีก 1 จุดบริการ นอกจากนี้ยังเพิ่มจุดให้บริการสถานีจ่ายน้ำเทพราชไว้คอยให้บริการผู้ใช้น้ำณ ปัจจุบัน การประปามีการพัฒนาศักยภาพการรับชำระค่าน้ำได้ทุกสาขาทั่วประเทศ มีการกำหนดผู้รับผิดชอบ ผู้ประสานงานเบอร์โทรติดต่อ และช่องทางการติดต่อไว้คอยบริการหากเกิดข้อสงสัยหรือต้องการติดต่อสอบถาม การประปาส่วนภูมิภาคสาขาบางคล้าให้มีงานบริการณศูนย์ราชการสะดวกครอบคลุมทุกประเภทงาน ได้แก่งานบริการตามภารกิจของหน่วยงาน งานบริการข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานภาครัฐทุกหน่วยงาน งานด้านการรับเรื่องราวร้องทุกข์ มีการจัดทำคู่มือการปฏิบัติงานสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ครอบคลุมทุกตำแหน่งงานในรูปแบบที่ทันสมัย สามารถสืบค้นได้จากเว็บไซต์ และการสแกน QR Code เราให้ความสำคัญกับการให้บริการประชาชนในรูปแบบออนไลน์ โดยนำเครื่องมือการให้บริการออนไลน์ต่างๆ มาสนับสนุนการให้บริการประชาชน อีกทั้งเราได้สนับสนุนและเชิญชวนผู้รับบริการใช้บริการผ่านทางช่องทางออนไลน์ เช่น ระบบขอใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์หรือ Tax Invoice ระบบขอติดตั้งมาตรวัดน้ำออนไลน์ ระบบขอประสานมาตรวัดน้ำออนไลน์ ระบบทดสอบมาตรออนไลน์ PWA Line Official PWA Plus Lite เว็บไซต์การประปาส่วนภูมิภาค และแอปพลิเคชันทางรัฐที่ผู้รับบริการสามารถทำธุรกรรมต่างๆ ได้ในทันที ทุกที่ทุกเวลา อีกทั้งมีการบริการที่ไม่ต้องรอสแกนบัตรประชาชน และทะเบียนบ้านส่งผลให้มีจำนวนผู้ใช้งานเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้ปัจจุบันมีลูกค้าใช้บริการชำระค่าน้ำประปาผ่านช่องทางออนไลน์ 80.38% ของจำนวนลูกค้าทั้งหมด มีกลไกรับฟังและตอบสนองต่อข้อร้องเรียนของผู้รับบริการ ยังมีระบบการติดตามและแก้ไขปัญหาที่ชัดเจนทั้งออนไลน์ และออฟไลน์ โดยเชื่อมโยงไว้ในระบบข้อมูล PWA Smart 1662 อีกทั้งเราจัดตั้งกลุ่มไลน์กปภสาขาบางคล้า รายงานจัดเก็บรายได้ และรายงานบริการไว้คอยให้บริการผู้ใช้น้ำแต่ละกลุ่ม โดยในปีงบประมาณ 2567 การประปาส่วนภูมิภาคสาขาบางคล้า ได้รับการแก้ไข ยุติทุกข้อร้องเรียนตาม SLA มีการสนับสนุนให้พนักงานเพิ่มศักยภาพ และทักษะในการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง เราให้ความสำคัญกับพนักงานโดยมีการสร้างแรงจูงใจ ยกย่องชมเชย บุคลากรของเราที่ได้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เช่น มีการคัดเลือกดาวเด่นประจำไตรมาส เราให้ความสำคัญของข้อมูลเพื่อนำมาพัฒนาคุณภาพการให้บริการ โดยมีระบบการจัดเก็บฐานข้อมูลที่ใช้สนับสนุนการปฏิบัติงาน และการให้บริการประชาชน เช่น ระบบสารสนเทศด้านผู้ใช้น้ำเป็นฐานข้อมูลการให้บริการในระบบออนไลน์ทั้งหมด ระบบแผนที่แนวท่อ GIS และระบบติดตามมาตรวัดน้ำ จะช่วยเพิ่มความสะดวกรวดเร็วในการให้บริการและการจัดการ การแก้ไขปัญหาให้กับผู้รับบริการ นอกจากนั้นยังมีการเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์เช่น การบริหารจัดการ การจ่ายน้ำผ่านระบบดีมาม่าซึ่งเป็นระบบเรียลไทม์ที่ใช้วิเคราะห์ข้อมูลการใช้น้ำแต่ละพื้นที่ เพื่อให้ทราบถึงพฤติกรรมการใช้น้ำในแต่ละช่วงเวลาตลอดจนนำมาวิเคราะห์ปัญหาท่อประปาแตกรั่ว ที่อาจส่งผลต่อให้แรงดันน้ำไม่เพียงพอ หรือน้ำประปาไม่ไหล เพื่อดำเนินการแก้ไขได้อย่างทันท่วงที นวัตกรรมที่เราดำเนินการพัฒนาปรับปรุงให้บริการให้กับลูกค้า เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานด้านคุณภาพน้ำเช่น เครื่องระบายตะกอนในเส้นท่ออัตโนมัติ ที่แก้ปัญหาข้อร้องเรียนด้านน้ำขุ่น น้ำดำ และติดตั้งเครื่องตรวจวัดคุณภาพน้ำดิบออนไลน์ สามารถเก็บข้อมูลทุกๆ 5-10 นาทีตลอดทั้งวัน ซึ่งนำมาวิเคราะห์คุณภาพน้ำดิบ เพื่อนำมาผลิตน้ำประปาต่อไป การประปาส่วนภูมิภาคสาขาบางคล้านำระบบสมาร์ทมิเตอร์ ที่ช่วยในการอ่านค่าน้ำประปา เพื่อตอบสนองนโยบายด้านความโปร่งใสในการให้บริการประชาชน เป็นการยกระดับความเสถียรในการอ่านค่าน้ำประปาด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ กำหนดให้มีการติดตั้งให้กับมาตรวัดน้ำดิจิตอลที่มีขนาด 1.5 นิ้วขึ้นไป เป็นนวัตกรรมที่ช่วยติดตามการใช้น้ำในแต่ละช่วงเวลาของผู้บริโภค จะมีการจัดเก็บข้อมูลจากเซ็นเซอร์ต่างๆ รวบรวมเป็นฐานข้อมูลนับเป็นประโยชน์ในการจัดการน้ำของหน่วยงาน เพื่อให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยติดตั้งแล้วจำนวน 31 ราย เรามีแผนการบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจ ในการให้บริการกรณีที่เกิดภาวะฉุกเฉิน หรือภัยพิบัติ โดยกำหนดจุดรวมพลไว้บริเวณข้างถังสูง สถานีผลิตน้ำบางคล้า มีสัญลักษณ์ที่สำคัญ เช่น ป้ายแสดงทางหนีไฟ กริ่งสัญญาณ และติดตั้งถังดับเพลิง อีกทั้งยังกำหนดผู้รับผิดชอบเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน และมีการฝึกซ้อมแผนเป็นประจำทุกปี ปัจจุบันการประปาส่วนภูมิภาคสาขาบางคล้า มีความพึงพอใจผ่านช่องทาง Google Review 4.00 คะแนน เราจะขอเดินหน้าพัฒนาต่อไปเพื่อให้ประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุด จากการเข้ารับบริการและเราขอสัญญาว่า จะไม่หยุดพัฒนาตัวเอง ทั้งหมดนี้คือความมุ่งมั่นตั้งใจของทีมงานการประปาส่วนภูมิภาคสาขาบางคล้า ในการพัฒนาคงมาตรฐานการให้บริการของศูนย์ราชการสะดวก เพื่อขับเคลื่อนองค์กรต่อไป